ตึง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 
จ้า
จ้า
พี่น้องเดินไปตอดข้ามจ้ากินเป็ด
กินเป็ดแล้วก็ต้องทำงานนะคะมันไม่มีอะไรฟรีในโลกนะคะ จ้าคนละ
รับจ้างกินเป็ดนะพี่น้อง
รถสองรถ
กินท้องก็ต้องทำงาน
จ้า
เราก็เอาเป็ดมาล่อตัวน้อยๆหนึ่ง
ไก่ก็มีเด้อเด้อ
ใกล้กันยังอยู่
ไก่ก็ยัง
ก็หนาหลวมตัวมาเลย
มึงอย่าจมเต่า
กินเป็ด ได้กินข้าน้อยเดียว
จับเสียมจบกวดจับเสียมจบกวาดคือซื่อๆ บ่ได้เฮ็ดหยัง
บาดเขาสิว่ากินเป็ดแล้วละหามเมื่อเด้อว่ะ
เฮ้ย เราสิบ่นอนหลาบตลอดบ่บัดนี้เราสิบ่ออกจากเฮือนแล้วคันว่าออกมาเพิ่นไป
มึงบ่ออกจากเฮือนก็ได้นี่แหละพอได้ออกมาแล้วก็ต้องใส่ให้คุ้ม เออ
ไปจู่โจมได้
เออ
บ่ออกมานะกะ
ไม่ได้ว่าอะไรเด้อพี่ไอเด้อ
กวดให้มันเพียงกันนั่น
คันว่าออกก็ควรสิออกกับมีจู่โจม
เอางอนจกน่ะทุบแน่ตัวมันเป็นก้อนนั่น
พี่แขกว่างอจ้องนะปฏิพี่ไอ้นั่น
ตีของสันงอนมึงนั่น กูสิได้ผัวบ่เพื่อสิหาได้ก็สิไปฆ่ามันถิ่มบ่
แต่ผัวยังได้เดือน6นี่เฮ็ดหน้าผู้เดียวอยู่
แม่ก็เฮ็ดได้ผู้เดียวซับ
โอ้ยได้ว่าเขา
นางมีแผนของนางอยู่แล้ว ฝนกับว่าสีนั่นฟ้าห้องหึมๆแตกเปรียงปังเปรียงปังมาท่วงกระเทยเฒ่าออกแต่เฮือนผาราหายไปอีกแล้วพี่น้อง
น่ะสาวเจ้าเฮงสิบ่ดังกว่า แม่เสี่ยวข่อยบ่สั่น
กล่องนะฮะสิจงไว้ให้ตุยตุยคนนะคะ
แต่ไม่เที่ยวเจ้านะ
ตุยตุยว่าสิมาซอยมืออื่นฮะสิจงไว้ให้นาง
เห็นหน้าจังว่ามาตอนนั้นนั่น
เออเอาบ่ เอาน้อยนางมานางสิเสียใจนางบริคน
บอกให้นางถือแหมานำไปตึกป้าน้องที่ นั่น
โอ้ยปลาจินหัวโปน่ะได้ข้าวคืออยากตายนี่ข้าวป่าในน้องน่ะน้องตะลุ่มน่ะ เฮาจนบ่อยากกินฮอดป่าล่างแปดน้ำก็ยังข้าวอยู่ซะโอ้
น้องไผ่
ยน้องพญารัตน์น่ะ แท้ก็บ่ได้มีน้ำอิหยังไหลลงกับน้ำให้หน้านี่
เดี๋ยวเท่านั้น
งัวก็บ่ได้ลง
งัวมันสิลงบ่ว่าแม่นควาย
ข้าวผสม
งัวก็งัวน้อยข้อยเลยได้ตายตรงน้ำนั่นเด้
เขาไม่ตายตรงนั้นมารีบนอน
เอ้าเธอน่ะ
ยาย
จักอีหยังอีกับผู้อะพี่อ้ายน่ะก็ได้ มึงย่านลืมชื่อมันบ่
กูอยากแล้วมาโค้ง
โอ้ยอันพี่อ้ายน่ะก็จะแม่นบ่ได้เมินตาที่โคมแล้วก็โคมผู้เป็นตา ตาโคม ก็ได้เมียก็เฒ่าพอแห้งยังสิไปโคมน่ะสาวผู้เฒ่าน่ะอีกอยู่ ว่างทางใจเด้
กูเฒ่ากูจะเป็นราชามึงบ่
<laughs> ไปโคมมันในแอวรถปฏิเฮ็ดอะไรสิบ่ได้รับผิดชอบบ่
หน้าแห่งสิเฮ็ดผู้เดียวเดือน6
เออ
เออเอกเจ็ดผู้เดียวซ้ำ
<laughs> <laughs> แล้วบางแขวหน้าก็บ่มีแหละ
น่ะสาว แม่นอีหลีบ่จักเดือนหกนั่น
เป็นอะไรเฮ้ย
จักว่าสิออกหน้าคันว่าเพื่อนครัวอิหยังก็ออกผู้เดียวแหละอยู่หน้าก็สิออกเฮ็ดผู้เดียว แม่ก็บ่จักเด้
เจ้าก็ควรคิด
บ่แม่นที่เทคนิคเขาไล่มันออกจากกัน <laughs> ออกจากบ้าน <laughs> เขาบ่เอามันแล้ว
เจ้าก็ควรคิดเบิ่งพี่อ้าย
เออ
จักว่าที่แม่หมอ อีนั่นเว้าไว้ก็แม่นเรื่องจริงบ่จักเพิ่นว่าเดือนหก
เดือน6บ่เฮ้ย
เออ
นี่กาวันที่6แหละ
ดินก็บ่พอเด้จะแม่นมันโลดน้อยเด้พ่อใหญ่เอ้ย
อุ้ยตื่นเต้นเด้นะสาว
เจ้าคือบ่ใส่รถ10ล้อมาให้ข้อยเด้
ข่อยผู้สาวเขายังไม่ได้ตื่นเต้นเลย
มันเริ่มไม่ได้ตื่นเต้นเลยเหรอ
นะสาวสิมีแห้ง
ก็ธรรมดาเหรอ
ยินดีนำเด้อนะสาว
มันเป็นซื่อๆซื่อๆบอกมันได้หลายผัวเลยเด้
โอ๊ย เราก็อยากได้พวกคนลาวแต่นี้กับบ่เว้าลาวนั้น เมื่อยนะทีนี้ไป
โอ้ยบ่ได้ละเฮ้ย
เทวางนี่ก็ได้เฮ้ย
โอ๊ย นั่น
อุกอ่างเนาะอันนี้น่ะก็ได้จักอิหยังเกิดอยู่ลาวเพิ่นไปเว้าไทย
เออ
ก็เงิดนำอยู่
คน ไปอยู่ไทยโดนนะ
คนกับคนลาว
ไปอยู่ไทยเลยโดน มาลาวแล้วบ่โดน
ไปอยู่ไทยโดน
หนูไปอยู่ไทยโดนบ่
เออ
หนูกลับแล้วนะยายบ่
มื้ออื่นมื้อฮือนี่หนูก็จะกลับแล้วนะ
หนูก็กลับแล้วนะยาย
หนูไปอยู่ไทยโดน
หนูไปอยู่ไทยโดน
เพื่ออย่างนี้ เพื่อมังนอดบอก
อัตำลึง เกิดตำรึง
เพื่อมังนอด
ส่วนนั้นก็เก็บให้ที่ตุย
จ้า
ตรงนั้นน่ะ แต่นั่งสิมาบุ
มาได้
ไม่หนาจังว่ามา
เป็ดก็กำลังออกกอกไข่ซ้ำแม่อยู่เดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ยซ้ำสิเลี้ยงไก่เนี่ยบ่เว้าค่ะไข่ญาติ เฮือนห้างกันสนั่นอยู่
ไม่กูเลี้ยงในไก่กูเลี้ยงไก่
โอ้ยมึงสิบ่กินมันเบิดแต่บ่ทันนี่พี่บ่
บ่
คำมาผ่านมาเหลือแต่หัว
คืนอะไรอยากเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไปงำไก่ตีเขา
เป็ดกูบ่มัก เป็ดน่ะกูบ่มักแต่เลี้ยงไก่กูเลี้ยง
อ้าวบ่มักหากินจนหมดเครื่องโต๊ะ
กินได้แต่บ่มักเลี้ยง
ไม่ค่อย
ปกติจะไปกินซ้ายนะแม่นบ่นะสาว
ฮะ
จะไปซ้ายนะบ่แม่นบ่
ไปแต่พ่อไปเยี่ยมมาลาย
<laughs> สายนั่นน่ะ
รอบก็เห็นไปทางนี้อยู่ เขาเห็นแสงอยู่
ว่าสิไปผู้เดียวยัง้ว่า
โอ ยมันคือออก49สู่
แน่
แปลกมาอีกแล้วว่า
โอ้ย
อ้าเย่
49เลขหยัง
ควาย
ควาย
มื้อนี้เจ้าบ่ได้บอกเลขข่อยนะ ข่อยซื้อเลขอันงูเหรอ
คนมาแล้วพี่ไอ้
นะให้เบิดอัน
คือบ่ออก69คือบ่ออก29ไปออกหยัง49นะบ่
เอาอีกสักคนสอง
โอ้ยเนาะพี่น้องรถคันหนึ่งก็บ่ได้ฮอดห้องหนึ่งอีหลีใดหัก
มันหนามัน
ก็ยาพ่อเขาสิขุดหนองจกหนองขุดหนองอยู่
ได้ มันทมนาโพด
เชิญดาราสาวกลับบ้านแล้วที่แรกเว้ากันว่าสิไปขุดแมงกิโลพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเขาอยากได้รถไปทุระนะคะลืมถามว่ามึง
กลับแล้วจ้า ไปเอาเครื่องให้
จัดแม่นบ่
ใบมะกอกกำลังงามอ่ะ
น่ะนางถามว่ามึงจัดกินเล็กน้อย
ฮะ
กินเล็กๆน้อยๆนี่ล่ะ
อุ้ย
คันมันสิน้อยยันเขากินซอดแจ้งนี่อีหาแตนว่าสิมาวันที่10นะแฮงอีลิซี่มึงตีเด้อตีเด้อว่าซั่น อันจอบอยู่ อีแตนเพิ่นสิมาแต่กรุงเทพแล้วเพิ่นว่าอีลิซี่มึงกินโลดกูขอร้องมึงแล้วมึงกินโลดมึงจัดโลด
วันที่4เขาก็กินแต่ซุปเฮา
ที่10
เอ้ยวันที่4วันที่4
กินเลิกพี่อ้ายก็คือกันนั่นแหละ
เขามีโครงสร้างไว้
ออกมาหน่อยกว่าฮะ โอ้ยออก66
เป็นหน้าก็
อืม
เอาคือบ่มีตรง
โอ้ยแล้วเนาะโย้ยมันสิออกชั่วโมงใดสิออก6 โมงบ่
วันพลาดเนาะ วันพลาด โอ้ยแต่
ทำค่ะ
รู้สึกว่าโอ้ยตกแต่
นี่ไงพี่ออสทักมาว่าเอ้ยวันที่10นี่วันอะไรหนอ
นั่นเด้
ยังจำไม่เคยลืมเลือนค่ะ
มาฮอดไทยแท้ๆเฮ็ดนั่นเลยเนาะ แต่มาฮอดไทยแท้ๆแล้วบ่ได้นั่นเฮาเลย
ลูกสาว รถชน
ยังสิเห็นว่าอีหยังเด้
เออก็บ่ได้เว้า
บ่ได้มาเนาะ
รถมุนหมดเพิ่นถ่ายรูปมาให้เบิ่ง
คือบ่อยากเชื่อเลยคนชัยภูมิสองสามเทื่อแล้วตกปูน
ถ้าสมมุติว่าเป็นเพื่อนก็ห่วยเก่งหลายเติบเลยนี่เนาะหาเงินนี่แหละทำได้ เพื่อน
สั่งเฮือนลังหนึ่ง ตามนี้กับเบิร์ดเท่าไรเมื่อละพี่น้องโอ้ยคุณน้องเป็นมวน
ทำนี่ครับ
สามแล้วจ้ายังบ่ได้รวมค่าช่างจ้า
ตกแดงเป็นแสนเด้อ
บ่เห็นบ่ นั่นอันไหนแสนหนึ่ง
น้อยๆนึงเนาะ
เออ แสนหนึ่ง
นั่นน่ะแสนนึง
หาเก็บเงินอีกแล้ว เก็บเงินซื้อเสาเฮ็ดเฮือนก่อนบัด
ต้องซื้อเอาเสื้อละอย่าง
ฉันสิเฮ็ดนะหม่องนั้นเธอ ฉันสิเฮ็ดหม่องหน้าบ้านนะ เพื่ออนาคต เพื่อว่าเปิดเฮ็ดร้านเล็กๆน้อยๆทางหน้าน่ะนะเฮ้ย
โอ้ย มันจะเฮ็ดผู้นาที่เขาทำไม
บ่ บ่ อันนี้มันดินเขา
ทางใดหน้าบ้านตรงใด
เออ หน้าบ้านน่ะเฮ็ดเพาะเจาะอันนี้ไว้ให้ลูกให้หลานเขาปลูกซะ
มันสามแยก
สามแยกก็สิเป็นหยัง อนาคตหนทางลาดยางมา ฉันก็เปิดร้านขายของ ก็เปิดอยู่สามแยกแต่ว่า
เชื่อกูรู้
ถ้าแต่กูสิลงไปเฮ็ดอยู่นะ
เออ เขาทำอะไรก็พูดแม่น ถ้าจูหันมึงอย่าเฮ็ดไปแท้
ลงไปเฮ็ดอยู่นาบ่
พูดแล้วพูดแล้วพูดพูดโตมานะ
เฮ็ดเป็นบ้านสวน
เฮ็ดอยู่กกม่วงแหละ แต่ว่าสิคอยทยอยเฮ็ดไปแหละ มันเก็บได้เงินส่ำใดแล้วก็เฮ็ดไปส่ำนั้นน่ะเด้
เออ เฮ็ดแต่ละ
แต่ละเดือน
ได้พอซ้ำก็ซ้ำไปก่อน คันได้ขึ้นโค้งขึ้นหลังคาแล้ว แล้วมันบ่ได้ยากกัน
ก็แม่นอยู่ เฮาบ่ได้เฮ็ดใหญ่เด้ เฮาเสาเก้าต้นเท่านั้นเด้
เฮ็ดแต่ห้องนอนหนึ่ง ห้องครัวหนึ่ง
คันเฮามีเงินเฮาก็จั่งปลูกเถิบออก บ่ คันเฮาไปเฮ็ดอยู่นั่นน่ะเนาะ มันมีฮ่มไม้ฮ่มตอก มันก็พอนั่นอยู่
ส่ำน่ะก็พอแล้ว ตกแต่งข้างในดีๆ โอ้ย
พักผ่อนเด้อว่าอาด เจ้าน่ะก็กินบ่ได้หลายปานใดดอกเป็ดน่ะ อีเฒ่าผู้กินหลายมันยังได้อยู่สองรถหนึ่ง
ก็เฮ็ดบาป
เออ มันได้อยู่สองรถหนึ่ง มื้อแล้วมันขึ้นมาใหม่ ใส่ชุดสวยๆ มื้อนี้ใส่ชุดบ่สวย มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกับไปคล้ายๆ คือแบบว่าใส่ยูนิฟอร์มมาจังซี่เด้ เออ มาทำคอนเทนต์นะคะ มันเริ่มเดือนใหม่นี่นะคะเธอ
ไปตัดผมอีกเด้
โอ้ ตัดซ้ำ
ข้างล่างน่ะมันยาว
ฉันยังอยากตัด ฉันแบบว่ามันขาดเลย ฉันอยากตัดให้มันเพียงกัน
ประชันนามาลา
มันสิมาบ่
มันสิมาบ่มื้อ
เอาก็นั่งบอกว่ามื้ออื่นนั่งว่ะ
อ๋อ สิมาขุดจิหล่อนะ
จะมาขุดจิหล่อจิหล่อนะ
นี่ก็บ่แล้วก็หายคันวิทย์วันที่ 10 ก็อยากลงบ้าน พี่น้องจ๋า สงกรานต์ก็ยังบ่ทันได้รดน้ำดำหัวเลย เว้ากันไว้นาน
มีแต่มื้อนั้นมื้อนี้
เออ ก็ประมาณวันที่ 10 ผัดคันกินอันนั้นเดี๋ยว 11 ผัดสิบ่อยากตายบ่ <laughs> สิบ่เลื่อนไป 12 อีกบ่ หรือว่าลงไปพักผ่อนอยู่พุ้นบ่
มันสิขับรถบ่ไหวสิ
แม่นแหละ พอสิฮอด 2 ชั่วโมงกว่า เจนเจนเจนแล่นเจนแล่นลง เจนแล่นเจนแล่นเจนแล่น เบิ่งแน่พี่น้องนี่นะ กล่องหนึ่งก็บ่ได้เต็มล็อกนี่นะจ๊ะ
หมู่กูน่ะตายนั่นแหละเด้อ
บ่ได้เต็มล็อกนี่นะ ห้องนี้ก็ได้นี่นะ สิได้ส่ำนี้ แต่ว่า อันเพิ่นสิอันขุดหม่องเฮ็ดเป็นหนองไว้ขี้หมูมันไหลลงอยู่พี่น้อง สิขุดวางนี่แหละ
เฮาก็น่าสิลงวันที่ 12 แล้วก็ย่างทำไว้
แ
เราได้จ้าวันเกิดวันที่10ค่ะปีนี้ครบ39นะคะ
เนาะ
39ขวบ
39ขวบบริบูรณ์
แต่หน้านี้ 60แล้วก็ไม่เป็นไร
<laughs> ฮาว้าวเนาะ
เราโกงอายุ
ได้
โกงนะเขาโกงนะเขาหน้าเด็กแต่เขาน่ะโกงให้หน้าตัวเองเฒ่า
<laughs> ฝนน่ะก็ทับท่ามันจะตกปลอกปลแรกพี่น้องโอ้จักจังได้
บ่มาจ้า
มืดมากอยู่ได้มืดมาก
บ่มา
มาส่องเบิ่งฝนฟ้าอากาศก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่าก็เย็นอยู่มันตกทางอื่นแล้วมันเย็น
เห็นบ่ทุกคนเห็นไหม
เอาหวานหมอมาอยู่สิบล็อกแรกๆซ้ำนี่แหละ
ปลอกปอกแปก
ถึงว่าตกทางอื่นก็
ไป มุ้ย
นะพี่น้องจากโครงการหมูไอซีนะพี่น้องสองล็อกกันใหญ่เติบจ้าเบิดซ้ำนี่นะเบิดไปละ30,000พี่น้องโอ้ก็ยอดสิเป็นเฮือน แห้งกะลอยพี่น้องเอ้ย
อยากนอน
ตายกับปวด
เนาะ เพิ่นเอาหินมา หินคอมลงมาใส่ซองรถกับบ่ทันได้เต็มเนาะพี่น้อง ยังกล่องหนึ่งอยู่พูนเนาะเพิ่นว่าจิตุ้ยสิมามื้ออื่นมาซอยเพิ่นว่าโอ้ได้พี่น้องรอติดตามเนาะ ว่านางจะมาหรือไม่แต่ตอนนี้ก็คือ โงนฝนจ้า โงนฝนมาเนาะ ตกเพราะคือทำตาคือซื่อๆพี่น้องเอ้ย
คืออยู่น้ำกัน
เนาะผู้ ปลอกปอกแปกแล้วก็หายไปผ้าเหลืองผ้าห้องผ้าแตกมื้อนึงนี่ก็พากันปิดเครื่องพี่น้อง แล้วก็หายแบบไปพูนสังกะสีเพิ่นก็เปิดได้พี่น้อง สังกะสีแผ่นน่ะเพิ่นเปิดเห็นบ่ทุกคน นั่นเปิดแล้วจ้าเปิดแล้วเปิดแล้วเนาะหนึ่งแผ่น เนาะพี่น้อง
ว่าอะไร
แล้ว เนาะพี่น้องพักกันพักผ่อน สักเล็กน้อยก็พี่น้องถึงจะเอาตัวนี้ให้เบิร์ดจะคนมาเหมือนอื่น
บ้านของฉันก็ได้ไป 40% แล้วค่ะ
จ้า เหลือแค่
พี่อะไรวะ
ยังอีก 60
พี่นายกับเขามาแซวว่าทำบ้านไว้ให้ FC ต้อนรับ FC เหรอ
<laughs> จะมาโตเงินห้องน้ำโตงเป็นแต่บอก
พี่นายว่า พี่นายพวกพี่นายพี่เบนซ์อะไรนี่นะพี่นายพี่เบนซ์
เออ เนาะพี่น้อง
ทำต้อนรับ FC เหรอยินดีด้วยนะ
โครงการหมูจ้า
แต่ว่าดีกว่าเฮือนลีได้พี่น้องเอ้ย อันสังกะสีกับราคาแพงกว่าฮอดสังกะสีเฮือนค่ะ
เล็กจะเล็กคักแน่ บัดเฮือนผัดไม้ นะจ๊ะอันนี้เล็กเลยเนาะ
โอ้ยมีเงินฉันก็อยากมากแล้วนะ
ถ้าแม่นว่าเอาสั่นบนลงเหตุโมเดิร์นคือเขาหน่อยงาม
แต่คันมีเงินเฮ้ยเนาะ
เด้บัดหมูออกไปแล้วก็จะเอาคนกลับไปอยู่บัดนี้
<laughs> ถ้าก็มานอนน้ำหมูเฮ้ย
ดีบ่เฮ้ย
เออ
ดีบ่จีน่าแฮงบอกว่าจะจีน่าสิอยู่นี่อยู่กับหมูเพิ่น
แต่เฮ้ย อยู่ผับหมูปะไปพี่น้องบอกอะไรใหญ่ห้างจ้าเอาสักหน่อยมันเบิร์ดตัวนี้ก็จะสิพักกันอ้วยพี่น้องจ้า
จ้า อันนั้นจงว่าให้นางตุ๋ยมือ
เจ้าให้นะแม่นางมืออื่นเนาะพี่น้องจ้า
นางเสียใจนางบริซอย
สบายดี
สบายดีเด้อพี่น้องติดตามคลิปหน้า
สวัสดีจ้า ฝนกับมา
นายสิมาหรือ
ก็แล้วกันพี่น้อง
แล้ว
บ่
จ้าพูดแล้วกับมาพอคนจ้า
ดูผู้บ่าวเลยปะ
อีกแล้วบ่
บ่าว
อย่าง
ผู้บ่าวอีกแล้วบ่ผู้ โงนฝนพี่น้องไปแล้วจะได้ก็ขอบใจมุสุผู้ทุกคนเด้อที่เข้ามารับชมช่องบ่าวอาจพี่น้องไปแล้วจ้า